อ่า จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้น้องเอน้องเมียนมา
ค่ะ
อันนี้ อันนี้มามากันน้องน้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อ ชื่อพม่าอ่ะ
ฮะ
ทัดทัดชื่อไทยอ่ะดาวค่ะ
อ๋อ
ดาว
อยากให้แชร์ประสบการณ์ว่าพี่เอพี่เอคนเนี้ย เขามาแนะนำใช่ไหม เขามาแนะนำใช่ไหมเออเขาแนะนำว่ายังไง
ว่ายังไง บอกว่าบอกอ่ะ ต่อทำยังไงอ่ะ บอกเขายังไง ชีวิตเราไปยาวได้อ่ะ เพื่อนอันนี้อ่ะบอกว่าใช้ดีไม่ดีเขาบอกสอนให้ค่ะ
พี่เอ
แล้วก็เลยมีดีใจแล้วอยาก
คนคนนี้คนนี้ใช่ไหมรู้จักกันที่ไหนนะ
จากเฟซ
อ่าค่ะคืออย่างนี้ค่ะจริงๆตอนแรกรู้จักกับน้องชายเขาก่อนนะคะน้องชายเขาอยู่ที่ชลบุรีแล้วทีเนี้ยน้องชายเปลี่ยน
อ๋อ แล้ว
ใช้สินค้าแล้วก็ดีทีเนี้ยน้องชายก็ไปสำนักงานใหญ่ทีเนี้ยไปสำนักงานเสร็จปุ๊บใจเปิดใจเปิดแล้วก็กลับมาแนะนำพี่สาวเขาต่อพี่สาวเขาก็เลยน้องชายเขาก็แนะนำให้รู้จักกับพี่สาวเขาทีเนี้ยพี่ก็คุยกับพี่สาวเขาแล้วพี่สาวเขาก็สนใจนะคะแกก็แนะนำง่ายๆก็ค่ะคือทุกวันเราก็ไปฟันใช่ไหมคะทุกวันเราก็อาบน้ำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสินค้าทุกวันที่เราใช้เนี่ยแล้วคุณรู้ไหมคะคุณใช้สินค้าทุกวันแล้วคุณมีสิทธิ์ได้ตากลับไปคืนมานะคะง่ายๆเลยเนี่ยค่ะก็เลยแนะนำให้เขาแบบนั้นเขาก็เลยอยากรู้นะคะน้องเขาอยากรู้ก็เลยวันที่สามสิบที่ผ่านมานะคะให้ไปดูสำนักงานใหญ่นะคะว่าเปลี่ยนใช้สินค้า แล้วก็ได้ตากลับคืนมาแล้วก็บริษัทของเรานะคะให้ดูความมั่นให้มันดูความมั่นคงนะคะทีนี้น้องมาดูความมั่นคงน้องก็เลยสนใจนะคะแล้วก็เปิดใจแล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่า เพราะน้องเชื่อว่าตั้งแต่น้องมาเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่น้องอยากได้ในโคเรียสามารถให้น้องได้ทุกอย่างนะคะความฝันที่น้องอยากมีเพราะฉะนั้นน้องก็เลยเปิดใจจริงๆน่ะขออยู่แค่วันเดียวนะคะตอนนี้น้องก็อยู่สามวันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะทุกท่านมาเรียนรู้ดูนะคะเพราะว่าทุกวันเราก็ไปฟังทุกวันเราก็อ่านน้ำนะคะสินค้าทุกวันที่เราใช้ประจำวันแต่หนึ่งเราจะได้สุขภาพที่ดีกลับมานะคะสองเราจะมีรายได้เข้ามาจากสินค้าที่เราใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ท่านใดว่างอย่าให้มาเรียนรู้ดูนะคะมาศึกษาดูชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าชอบก็เรามาศึกษาดูได้นะคะ
โอเคสุดยอดสุดย่อดจ้า
ใช ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ